สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผม วันนี้พาควานน้อย ควานน้อยเราจะทำอะไรดีวันนี้
พาช้างไปเดินเล่น
ไม่จะไปคล้องช้างป่า นี่ครับไปเจอช้างป่าอยู่ไหน อยู่ป่า อยู่ป่าตรงนู้นนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปคล้องกันนะครับ
ป่าดงดิบ
ไม่ได้พาช้างไปเดินเล่นไปคล้องช้างป่าวู้น้องตบ ไปเราไปกันนะครับ เห็นบอกว่าช้างป่าเชือกหนึ่งนะครับมีลักษณะสวยงามมากนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปกัน แล้วเราเจอช้างเผือกครับเจอโขลงช้างเผือกด้วย ช้างเผือกตัวนี้จะไปด้วยป่ะ นี่นะครับ เอาช้างเชือกไอ้ช้างเผือกสามเชือกนี้ นะครับ ก็จะใส่ เอจะใส่บังคับด้วยควาน กันตรอบนะครับผม <laughs> กันตับปะเราไปกัน นี่นะครับพา น้องต๊อบ ออกมาถึง ถึงดงอะไรน้องต๊อบ นี่ครับ เราเราได้ยินเสียงช้างป่านะครับผม เสียงช้างป่าร้องแล้วนะครับจะพาน้องต๊อบ ไปคล้องช้างป่า นะครับผม น้องต๊อบตกใจไหมเสียงช้างป่าร้อง เสียงช้างป่าร้องก้องกังวานเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะ เจอช้างป่านะครับเราจะทำการคล้องนะครับผม ได้ยินเสียงช้างป่านะครับช้างโต นะครับมีอาการกระวนกระวายมาก ช้างโตของเรานะครับผม นี่ นี่ที นะครับทับทิมเป็นช้างโตนะครับ กับยายสร้อยนะครับผม ออกมากิน ออกมา ชมทุ่งหญ้านะครับ นี่ ยายสร้อยกินอย่างอร่อยอร่อยนะครับผม นี่นะครับเราก็ ทำการคล้องได้แล้วนะครับ เราถ่ายทำตอนคล้องไม่ได้นะครับเนื่องจากป่ารกมากใช่ไหมน้องต๊อบ นี่ นะครับได้ช้างป่ามาหนึ่งเชือกนะครับ นี่เราได้ช้างป่ามาหนึ่งเชือก ชื่อว่าเจ้ามากมี มากมีออกมาข้างนอกยังไม่ชินสถานที่ โอ้ยอีกโครงหนึ่งนะครับกำลังส่งเสียงร้องอยู่ทางนู้นนะครับ นะครับอีกเชือกหนึ่งกำลังส่งเสียงร้องอยู่ทางนู้นส่วนเจ้า ส่วนจ้าช้างต่อของเราก็ มีอาการไม่นิ่งเลย นะครับมีอาการไม่นิ่งเลยนะครับผม ว่ามากมี มากมี มามีไหม นี่นะครับ ยายสร้อยมาแล้วยายสร้อย อีเนาะฮะ นี่นะครับน้องต๊อบขี่ช้างต่อนะครับยาย ยายสร้อย ยายสร้อย ยายสร้อยเป็นช้างต่อครับ ส่วน เรา นะครับคล้องได้แล้วนะครับ ช้างป่าของเรากินหญ้าดีมากนะครับแม่ ดูนะ ส่วนช้างต่อนี่ไม่นิ่งเลยนะยายสร้อย โอ้ยยายสร้อย จะเล่นอยู่เรื่อยนะครับ น่ารักมากครับยายสร้อย อันนี้เป็นโครงช้างเผือกใช่ไหมน้องต๊อบ ใช่ไหม นี่มานี่ต๊อบมานี่ นี่มานี่ เออ ขี่มาเออ ฝึกควานต๊อบเนี่ย ขี่ช้างเก่งมากนะครับแม่ เออนี่ อ่ะเออห้าว นะครับถึง ถึงที่กินหญ้าแล้ว โอ้วันนี้กิน มากมีกินอย่างอร่อยนะครับ นู่นต๊อบตรงนู้นต่อต่อข้าวเยอะเลย นู่นน่ะ ทำไงจะไปได้ ถ้าไม่พากันร้องนี่นะครับเดินออกกำลังกายได้สบาย เดี๋ยวก็ชินนะครับเดี๋ยวฝึกวันละนิดวันละหน่อยนะครับพาออกมา นี่ เชือกนั้นบ้างเชือกนี้บ้างนะครับ อามากมีนี่ร้องอย่างเดียว เอ้ ส่งเสียงนะครับส่งเสียง นี่ยายไส้ก็เดินกิน นะครับยอดข้าว อามากมีก็อร่อยเลยมากมี ยายไส้หางชี้แล้วตามยายไส้หางชี้แล้ว นี่ ครับออกมาชม ธรรมชาตินะครับ
ไปเล่นมวยตัวมันไม่ได้
อืมมันร้อนไง เป็นการฝึกฝึกควานช้างด้วยนะครับ เข้าคอร์ส โรงเรียน โอ้ อันนี้ก็ร้องร้อง ไงจ้ะ เดี๋ยวใจเดี๋ยวใจจะแกล้งน้องต๊อบแล้วนะครับ เออต๊อบขี่กินหญ้าตรงนั้นแหละสวย นี่นะครับผม มากมี ไปกินหญ้า หญ้าสวยมากนะครับ ตรงนี้ เกาะเกาะไว้บนนี้เออเกาะอยู่บนคันนานี่แหละ เกาะไปนู้น เออ นี่นะครับหญ้าสวยเออ อ้าวอยู่ตรงนี้แหละ อย่า อย่าลงโคลนเด้อน้องต๊อบอย่าปลาลงโคลน นี่ครับเดี๋ยวใส่กินอย่างอร่อย นี่อร่อยมากยายสร้อย นะครับผม เป็นการเลี้ยงช้างที่วุ่นวายมากนะครับแม่ ไม่รู้ว่าช้างบ้านอื่นเขาเป็นอย่างนี้ไหม ดู นี่นะครับได้แล้วนะครับช้างป่า เออ นี่นะครับ เป็นยังไงน้องต๊อบออกโครงช้างป่าครั้งแรกตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นมากนะครับผม โอ้ยแต่ละเชื่อ โอ้วิ่งกันป่าราบเลย โอ้ ถึงกับเหงื่อนะครับ ถึงกับเหงื่อ เหงื่อไหลไคลย้อยเลยนะครับผม นี่ โอ้ นี่นะครับช้างป่า เราได้ช้างป่ามาแล้วนะครับ ช้างป่าช้างป่ามากมี โอ้ย พาซิ่งนะ เจ้าตัวน้อยหายเพื่อนร้องลั่นเลยเป็นยังไง ฮะ อีลาสิลองทำไม อีลาสิลองทำไม เอ๊ นี่ครับช้างป่าของเรา ช้างป่ามากมีนะครับ นี่น้องตอบเลยครับน้องตอบกันตัวน้อยเก่งมากนะครับเก่งมาก นี่นะครับ ช้างป่าวิ่งครับเหนื่อยกินน้ำก่อนขอกินน้ำเนี่ยจะค่ำมีแห้ง เมื่อยหลาย เดี๋ยวมอเต้ไม่เบอร์เต็กๆนะแต่เวียตัดคลุนเวีย เออ เวียตัดอัตโนมัติ นี่ ช้างป่าเหนื่อยนะครับวิ่ง ประมาณกี่ร้อยเมตรนะน้องต๊อบ ประมาณห้าสิบเมตรนะ เออ พาน้องต๊อบออกกำลังกาย เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องต๊อบก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไร นะครับผม นี่เดี๋ยวให้ช้างป่ากินน้ำก่อนนะครับ สนุกไหมพาไปช่องช้างป่าน้องต๊อบ
สนุกครับ
สนุกเนอะ ตื่นเต้นดี มีนาทีระทึกตลอดนะครับน้องต๊อบ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เราจะพาไปไกลกว่านี้ ไปไหม ไม่เวลาวิ่งจะได้วิ่งไกล <laughs> เอ้น้องต๊อบ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวจะพาน้องต๊อบออกเที่ยวนะครับเที่ยว เที่ยวเรื่อยๆนะโอ้เดี๋ยวอย่าใส่เล่นฝุ่น เสือดื่มมันนี่ เดี๋ยวพามันนี่ออกเที่ยวบ้าง สงสัยต้อง <laughs> สงสัยต้องไปกันหมดนี่ละมั้งนะครับจะได้ไม่ต้องร้องหากัน นะครับผม นี่ ใช่ไหมลูกใช่ไหมมันนี่ เออ มาลูกมามานี่มา เออมันนี่อุ้ย อ้าว อันนี้ นี่ มันนี่อยากไปเที่ยวกับเขานะครับกับแม่บู ร้องหากันนะครับ ลั่นเลยโอ้ยนะครับแต่ละเชือก หนึ่งสองฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบเอ้ยเอ้ย เอ้ย ครับผมนะแม่แม่ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้นางเต่าขี่ช้างอ่ะ สวัสดีครับ